สวัสดีคร
สัวัสดีครับผม
บ สวัสดีน้องตั๊กด้วยนะครับ ในสุขสันต์วันเกิดวันนี้นะครับ ขอให้น้องตั๊กนะครับ มีความสุขมากๆนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการร่ำรวยเงินทองนะครับตั๊กครับ
วันนี้วันเกิดน้องตั๊กนะครับแก่ขึ้นหนึ่งปีแล้วนะครับแก่แล้วอย่าแก่เลยนะครับตีนกาบนหน้าก็รู้จักว่าดึงออกไปบ้างนะครับเดี๋ยวตีนกาจะล้นหน้านะครับเอาเป็นว่าวันนี้วันเกิดน้องตั๊กอวยพรเขาดีๆดีกว่านะครับ
ถูกต้อง ครับ
น้องตั๊กครับเข้าใจว่าคืนนี้อยากจะเมานะฮะ
อ่าฮะ
เรามีหนึ่งทางเลือกเลยครับ
คือ
ยาแก้น้ำดำนะครับตาเสือดำนะฮะ
เสือสิบเอ็ดตัว
อ่าอันนั้นดองเหล้าครับ
อันนี้เราผสมมาแล้วอยู่ในรูปแบบของยาแก้ไอน้ำดำนะครับ
ใครพูดมาเนี่ยเออ
และตั๊กอย่าลืมสัญญานะครับว่าที่เรานัดกันไว้ใครเมาก่อนคนนั้นเลี้ยงนะครับพี่ยังจำสัญญาข้อนี้ได้อยู่นะครับ
ครับเลี้ยงมากเลี้ยงน้อยขอให้เลี้ยงนะครับพี่ขอปักสกึกก็อย่างดีนะตั๊ก
ครับ ฝากห้ากลมไว้ด้วยนะครับผมกังสดานครับ
ห้ากลมประมาณต้นเดือนหน้าเจอกัน
เจอกันครับ
นะฮะน้องตั๊กจะมาหัวเสียบนี่ก็ได้ไม่ใช่ปัญหานะฮะ
เดี๋ยวพี่จะหานักดนตรีที่หล่อกว่า บี ทู มาให้ตั๊กแน่นอนครับ
ตั๊กสาธุเลยนะครับ
อรุณสวัสดิ์ครับ
บ้าราตรีสวัสดิ์
โอเค
โอเคสุขสันต์วันเกิดนะครับตั๊ก
เย่
yes